โอ้ยป้าชี้แม่มึงเอ้ย มึงตายแล้วเฮ้ยนี่ค่ะ
ความอลเวงทุกคนเอ้ยนี่ ในการ มื้อเที่ยงอาจจะเป็นมื้อบ่ายหรือมื้อเย็นไปเลยนะทุกคนเนาะ <laughs> กว่าสิแล้วกว่าสิ ดูดปงดูดปลาอย่างแล้วนะทุกคนเนาะ
เราได้กินเราได้กินกินที่สั่งแล้วบอกเข้าไป
พอแล้ว
ฮะ
ถือว่าหาจากแหล่งธรรมชาตินะทุกคนเนาะถ่าไปว่า เข้าไปก็จะหาปลาจากตรงนี้ทุกคนเห็นบ่ ที่มีน้ำตรงนั้นนะนั่นคือบน ที่ว่าปลาเลี้ยงเนาะอีพอเราปล่อยไว้ตรงนั้น พูดแหละน้ำก็เริ่มแห้งขึ้นกันแหละนี่กะ ปกติจะหากันตรงนี้นะทุกคนเนาะ นี่
ยังคม
บูเห็นน้ำหรือบ่มันก็ใกล้นะใกล้ทุกคนเนาะบ่จับซูมให้ทุกคนเบิ่ง แต่ที่นี่ก็คือ
หน้ากับมีพวกเราเห็น
หาจากแหล่งธรรมชาติ ในห้วยกับในหน้าเนี่ยทุกคน นี่สักหน่อยก็ตั้งวงกินกัน ตอนนี้ อีพอเราลงไป
เอาตัวซื้อล่ะใช่
พูดแหละสวนมันแล้ว เรากินก่อนแล้ว เราถาบ่ได้
ไม่ไป เลยเอาใช้แล้วที่
น่าจะว่ามันออกขม
บอกว่าอยู่ว่าสุดยานี่เด้อบ่คมหรอกที่รถจัก
ความอลเวงทุกคน นี่อยู่เถียงนาน้อย
ปาน
อ่า
ก้อยแต่ก้อยแบบบ่มีมัน
อ่าตตำส้มตำ ตำส้มตำพี่น้องเอ้ยอยู่เถียงไหนเถียงนา ใส่คุกเอา นี่ นี่ น้องสาวลาเห็ดให้กินมานี่ เชฟแอร์ว่าใช่ไหม <laughs> เชฟกระทะรั่วครับทุกคน
ว่ามันน่าจะจากประเดะหน่อย
คันมันอ่อนๆก่อน
จ้าง เสื้อเกลือ เสื้อหลายเธอจะเกิดนะ
ถือว่า แต่ละคนก็เฮ็ดหน้าที่ไผหน้าที่มันนะทุกคนเนาะ หน้าที่ไผหน้าที่มัน อ๋อ มีหลายสิ่งหลายอย่าง
แล้วเราบอกแล้วเราบอก แล้วเราไปเอาไปหาใบมาเยอะเนาะ
สองสาม เฮ้ยเธอโยนแน่สีอันนี้นะไม่ได้พูดไหมบอกมาลาไอ้วันมากระตั้งกันได้เจอหาโยนได้เขาจับเลยเบิ้งเอาครับเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตอนนี้
โอ้ย
เอาซิมซิมมาแล้วซิมดู
มันคือต่ำเนาะ เห็ดข้าวปลาลาด
ขมปะแหละจำเลยมาพี่เออมาพี่อุ้ม
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
จ้า
พอแล้วเพิร์ดพอแล้ว
จางเอาใส่
ดีแล้ว
จาง
ซี่ดี
นั่งไปบอกกับปู่ชิเล็ก
แซ่บได้ละแซ่บได้พอพอพอเธอโทรลูก
โอ้ยเมื่อไอ้ซี
พอแล้ว
ซีกับตับมึง
อะไรติ๊บข้าวไปใส่เบิดเลย
กินข้าวนำกันทุกคนกินข้าวนำกันกินข้าวนำกันทุกคนกินข้าวนำกัน
มาเด้อกินข้าวเด้อ
นี่นี่
มาเด้อ เอฟ ซี เด้อกินข้าวเด้อ เอฟ ซี บ่าวแจ๊บเด้อ
บ่จ้ะ
อ้าว
ผักสลัดอยู่ใส่
ไปจะไปเอาติ๊บเผานี่นะ
ชวน เอฟ ซี แน่แต่คนหันหน้ามาชวน เอฟ ซี แน่
มามา
มาเด้อ
กินข้าวเด้อ
เอฟซีทุกคน
กินข้าวนำกันทุกคนกินข้าวนำกันนี่กินข้าวอยู่เถียงนาน้อยคอยหัก <laughs> บรรยากาศแห่งความอบอุ่นพี่น้อง
เอาไปกินข้าวเที่ยง
มันอาจจะอ่า
แม่
อาหารอาจจะบ่เป็นของเลิศหรูเนาะทุกคนเนาะเท่าที่หาได้ตามแหล่งธรรมชาติทั่วไปเนาะทุกคนเนาะนี่เลย
เวลาได้ป้อนน้องเลยเด้อใส่
อันนี้เป็นครอบครัว
ตูมาไหม
จะบอกว่าครอบครัวเล็กๆกับบ่แม่นเนาะทุกคนเนาะเป็นครอบครัวใหญ่ๆครอบครัวหนึ่งเนาะถ้าฐานะยากจนเนาะทุกคน <laughs> ก็แบบนี้แหละทุกคนเนาะนี่กำลังกินกันเลย
อย่าอื้อไม่รู้เอาตรงนี้มาเขาเอาตรงนี้เถอะ
เอาปลาปิ้งมาสิปั้นเขามากินเองได้กินแล้ว
เราจะเฮ็ดอย่างวันนี้นะอย่ามาใส่อย่ามาไกล
เนี่ยเอาแม่บอกตู้แน่
เจอแล้ว
ใส่ป้อนไม่ใส่กินข้าว
เนี่ยเพชร
อยากกินเอง
เอาน้ำเนี่ยประตูบีบน้ำเนี่ยเพชรแล้วนี่
กินเองได้จะกินอยากกระบอกเด้อ
บีบเลย
จะลงอะไรค่ะ
ใส่กันกินนิด
ไปพาเขาไปนำกี่ตก
เขาไว้ที่บ้านที่พอมัน
พี่วันอากินน้ำก่อนลูก
มาลาก็นั่งตามทาง
กลางได้ลูกมาแม่ใบใช่ไหม
จำบ่
เอาทางกันเช็
แม่อีวันให้จังเทิงยำเฮาเด้อเถิงเอาว่าผักสลัดของโซนบ่เอามาเนาะ
ไปยิ้มเลยแล้วสิไปอาบน้ำ
อีนี่โลแม่ท้องมันน่ะมันเบิ่งแม่น่ะ
เบิ้ง
เบิ่งเลยตัวนี้เจอแม่ไปเลยแม่
ทางบนบักมีผู้แล้ว
เบิ่งมันเจิมท้องหายกระท้องไม่บ้าน
ท้องแตะในบักละ
ตั้งไปกู
นอนในละวันน่ะ
อีวันบ่กิน
นอน
บ่กินอันนี้พาปี้แต่บ่เห็นยังมันเยอะท้องป้ามันเยอะ
ได้มา
แต่ท้องมันอิ่มมาก่อน
กินลายแล้วก็คือลาย
เออ
ทำไมเล่นไม่ชนะวะ
เอ้ย
เอาเบิ้งลูกสีนี่เบิ้ง
เด็กไอ้โหดบ่แล้วนะ อืม
โอ้ยหมูกินก้น
เก็บปลาข้าวแล้วจากมา
เด้เฮ้ยมันอัน
เลิกกุ้งทำหมอจอนเลยเด้อ
ไอ้เอ้ยก้อยกินเองเด้นั่นอยู่
นี่ไม่พอหายกับ หายหมูก่อนหมู
แม่เบิ่งคนนี้คือสีเต็มโอ้ย เสือเขาโลดเข้าไปอีพอต้องจม
เขาสิเก็บเอามีดอันใด
มีใครถือไปจ้ะ มีดำแรงนั่นน่ะ
มีดแดงๆมาตัวอีไส้ทูไป
เออ เอาอยู่บนทับปีป่าเนี่ย
ต้องเอามือมาเลยละ
น้ำกินบ่
นี่แหละน้ำนี่แหละนี่ ต้องเลย
เด้อเด้อโอ้ยพ่อชี้แม่มึงเอ้ย
ยังยังน้อยนึง มึงตายแล้วเฮ้ยนี่ค่ะเขาบอกไอ้บ่
ผักสลัดอันนี้แซ่บแท้ได้ผักอันนี้นะ
บ่นะก้อยไหมเด้อก้อยกินไหมเด้อเยอะเด้อมดจะได้ตัวก้อนนี่ได้
จะมดเลยกินแล้วแม่สั่งพูดลูกมาน้องไก่เราเลย
แม่หูไป ถ้าแล้วเขาจะไปนางไก่อีเนี่ย เขาพูดใจเลย
ลืมตา
ไว้จะโดดในอ้อยเลื่อน
อีใจแล้วเอ้ยมันแล้ว
โย
พี่นางบอกว่าบุ๊บบุ๊บลงมากิน
เฮ้ย มากินหน่อยโม่นะตาแดดไหม
จะเบิ้งทองมันก็
เนี่ยเบิ้งลูกลุงดินชนะอยู่ไอ้
ไอ้แก
เขากินไม่อยู่แล้ว
กินยังไง
คือมาเจาะมันมีช่องอ่านไปแค่อันนี้
ใช่ตกนะ
เวียนนี่อยากได้เนาะเวียนเนาะ
แค่น้ำโอ้โหนี่
เอ้ากินอะไร
เอาเมันกิน เอามาลุยเด้ลุยน้ำอยู่ย่างย่าง
น้ำ
ย่างบัววี่
โอ้ยากบ่เวียนตัดกอกมาเลย เออ
มา กินข้าวกินยังแล้วของข้าวเว้ยแล้วก็ของหวานได้บาทนี้ได้ผลไม้บาทนี้
ผลไม้ลากไม้
เออ
บ่ได้คัตเตอร์นะยูนถุงนะเฮ้ย
มันมันยัง เอองานสแมนอยู่
มันโง่ให้เป็นเนี่ย
แซ่บไหน
อีบละป้าไปกินเนี่ยกูสิเฮือน
หวาน ไม่ได้กินได้
เออเอาเครื่องนึงกันนะลูก
สีมันแย่แต่รสชาติมันดี
ท่านแม่ ท่านแม่ที่เข้าไปยังบ้านมาเลย
ลูกไส้พ้นชิมเมอร์มืออื่น เอ้ยแม่ทำไมแล้วลงยูทูบ
น้องชายคนนี้เพิ่งจะมาแต่อีกบ้านหนึ่ง มาล่าสุดเนาะถือว่ามาซ่าสุด
มาล่าสุดแต่ได้เงินแล้ว
ได้เงินเสยโอ้
มาซาดีกว่าผมมา
จบเกมทุกคน <laughs> เกลี้ยง <laughs> โอ้โห อ่าวันนี้ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วแล้ว ลงมาจากเทียงน้าน้อยค่อยหักเลยกะ มาลุยกันนี่แหละทุกคน อืม อันนี้ถือว่าเครื่องมือเกษตรกร <laughs> ฝั่งลาวนะทุกคนนะ ไว้ซับมันเนาะซับมัน นี่ นี่มันกับหัวก็ตอกกระแตก
นี่มันได้อยู่
อืม
เป็นห้าสาก
อืม นี่แล้วมาซับลงเลยปรับปรับปรับเลยทุกคน ถือว่า เป็นการมาทดสอบ ร่างกายเนาะว่าแจ๊บ คนมันนำครอบครัว <laughs> โอ้นี่ท่านพ่อขุด ขุดเองเลย พ่อแจ๊บได้นี่ ออกกำลังเองเลยทุกคนเลย ขุดมันเลยขุดมันเองเลยนี่
กำลังเขาแล้วมันแห้ง
<laughs> มันแดดพี่น้องเอ้ยแดดเลยมันนี่ นี่เราอย่างนี้ อาจจะเป็นพ่อเป็นคนขุดไว้ทุกคนเนาะ กลไว้ อืม คนมาตรงนี้เพื่อไปซับเนาะ นี่ท่านแม่ กำลังเฉาะมันเลย ขนจากจุดนี้ไปอีกจุดหนึ่งเพื่อที่จะไปซับ นี่ ซับเอาไปซับอยู่พุทธเลย แต่ว่าแล้วแต่คนแบกกับแบกคน ใส่รถเข็นกับรถรถเนาะทุกคนเนาะ บอกจะอาจจะซอยถือ เล็กๆน้อยๆ <laughs> น้องสาวล่า น้องสาวล่าคนสุดท้อง กินแตงโมก่อนก่อนจะเห็ดยังก็แล้วแต่ ก่อนจะออกกำลังต้องกินก่อนเนาะ ว้าวทุกคน คือขั้นตอนซับมัน เสียงกระสีดัง จักหน่อยเนาะทุกคนเนาะดังเติบแหละ เอาหัวรถไถคอยาวให้เป็นประโยชน์เนาะทุกคนเนาะ นี่แล้วก็จะมานี่ พึ่งแสดดไปนี่นะทุกคน
สี่แดด มื้อที่ห้าล่ะมื้อ
สี่วันวันที่ห้าเก็บทุกคนเพราะว่า ใกล้จากบ้านนะทุกคนก็ อาจจะ มีการนอนเฝ้าบ้างแหละบางบางคนก็บ่ได้นอนเฝ้าก็มีเนาะทุกคนเนาะ
เย็ดไปน้ำลงน้อยๆนี่ๆมันเอาไว้ตีนเจ้าน่ะ
หลังจากที่ตลอดทั้งวันเนาะทุกคนหาปูหาปลา กินข้าวกินปลาเลยกะไปขุดมันกลนมันซอยกันเป็นครอบครัวเนาะสมานสามัคคีทุกคน ก็ถือว่าสิ้นสุดลงมื้อนี้เนาะเพราะว่าครั้งหน้าเจอกันใหม่นะทุกคนเนาะถือว่า ครั้งนี้ก็ถือว่าบ่าวแจ๊บจะต้องได้เวลากลับกรุงเทพแล้วทุกคนเนาะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานสู่เวียกสู่งานของบ่าวแจ๊บแล้วถือว่าฝากไว้ประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวแจ๊บลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับสบายดีสุขุสุขคนเด้อ